ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยสำหรับตอนนี้นะครับต้องบอกว่ากิจกรรม 7 บาป colabo กับ KOF ก็ได้ Update เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางเซิร์ฟเวอร์มีการ Update ล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเพชรแจกเพิ่มเติมกันด้วยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับรางวัลขยายเวลาปิดปรับปรุงนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติมจากเดิมอีก3เม็ดด้วยนะครับถือว่าเป็นเพชรเล็กๆน้อยๆเปิด Gacha ขำๆได้อีกหนึ่งทีนะและแน่นอนว่าตู้ใหม่มานะครับตู้นี้ต้องบอกว่าโคตรพิเศษครับเพราะว่ามันมีตัวละคร colabo ที่มาใหม่ถึง4ตัวอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับพร้อมกับตัวละครสุดพิเศษอย่างโกเทอร์ฮาโลวีนหรือว่าโกเทอร์เขียวของเราด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม1การันตีชิมลางก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับตู้นี้สำหรับใครที่อยากจะเปิดตู้นี้นะครับแล้วก็กังวลว่าตู้อลิซาเบธนางฟ้าที่กำลังใกล้จะมาถึงเนี่ยเราเพชรจะไม่พอใช้นะครับทางเกมเขาก็จัดการวิธีแก้ปัญหาด้วยเงินให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ที่ร้านค้าเลยครับแล้วก็มาดูตรงซื้อเพชรตรงนี้ได้เลยนะครับคือเราสามารถซื้อเพชรในราคาเท่าเดิมนะครับแต่ว่าได้รับตั๋วแถมมาแบบเยอะมากๆครับเพชร1แถม1ปกติมันก็จะได้รวมแล้ว204เม็ดใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยเราได้รับตั๋วสุ่มตู้ colabo แถมมาอีก65ใบด้วยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าโคตรโคตรเยอะครับผมก็ไปจัดมาแล้วนะครับ2แพ็คใหญ่ครับนี่นะครับก็จะได้ตั๋วมาเพิ่ม130ใบนะส่วนไอ้ตั๋ว3ใบนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คถูกสุดนะครับรู้สึกว่าจะ30บาทมั้งได้ตั๋วแถมมา3ใบด้วยครับผมก็กดรับทั้งหมดเลยแล้วกันครับมาโอเคเรียบร้อยครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตั๋วของผมก็มีรวมแล้ว140ใบนะซึ่งถ้าเราจะเปิดครบการันตีสามารถเลือกตัวละครได้1ตัวเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องเปิดทั้งหมด200ครั้งนะครับก็ก่อนที่เราจะเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร raid ในตู้ดีกว่าว่าน่าสนใจขนาดไหนนะครับสำหรับตู้นี้สำหรับ5ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่นะที่ Update เข้ามาครับบอกเลยว่าแต่ละตัวนี้แจ่มๆทั้งนั้นนะครับส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะตู้นี้เพราะมีโอกาสได้ตัวละครใหม่แตกต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตัวละครอื่นที่ผมอยากได้ถ้าหลุด raid เนี่ยก็จะมีเป็นอาร์เธอร์ฟ้านะครับเมอร์ลินฟ้า แล้วก็จะมีหัวหน้าเมลิโอดัสนะครับ3ตัวนี้นะครับที่ผมอยากได้ถ้าหลุด raid แต่สำหรับตัวละครใน raid นะตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเลยเนี่ยแน่นอนว่า ผมคิดว่าโกเทอร์เขียวเนี่ยครับหายากที่สุดในตู้แล้วเพราะว่าโกเทอร์เขียวเนี่ยแม้ว่าเราจะเก็บเกรดครบ600แต้มนะครับเราก็ไม่สามารถเลือกได้นะต้องเปิดออกมาอย่างเดียวเท่านั้นครับส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับที่ผมอยากได้เป็นพิเศษนะก็จะมีเป็นคุซานางิเคียวครับชิรานุอิไมครับ2ตัวนี้นะสำหรับโอเมก้าลูกอกับอาเทนานะครับถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะแต่ตัวละครที่ผมอยากจะเอาไปจับเล่นเนี่ยก็จะเป็นเคียวกับไมนะครับ2ตัวนี้ก็ก่อนอื่นนะครับ
どうですか？
เราต้องเปลี่ยนกันครับนี่
よく喧嘩する団長とバンを見て、
俺も学んでみたい。
ต้องเป็นโกเทอร์เขียวเท่านั้นครับตอนนี้เพราะว่าเป็นตัวละคร rare ที่สุดในนี้แล้วนะ สำหรับ skill ต่างๆนะครับผมได้มีพูดแล้วนะใครที่อยากดูรีวิว skill ตัวละครนะครับก็ลองไปดูคลิป Update ล่าสุดข่าวสารของผมนะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าสำหรับในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมหวังเล็กๆน้อยๆนะก็คือจะไม่เกลือครับถ้าใครที่ตาม Gacha ของผมมาทุกคลิปนะผมบอกเลยว่าที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับผมเกลือเกม Genshin Impact ไปเยอะมากๆนะครับซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างมากนะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะไม่เกลือนะครับช่วยผมบ้างนะโอเคทำใจพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับ3 2 1 ครั้งแรกนะครับไปเลยครับ มา เปิดประเดิมนะครับครั้งแรกโหอันนี้ผมลืมเปิดเสียงข้างหลังนะเดี๋ยวรอตาหน้านะครับเฮ้ยมาแล้วโอเคเดี๋ยว ไม่ได้เปิดเสียง background นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่เสียงเองได้มา โอเคครับครั้งแรกเปิดประเดิมมาดีเลยนะได้ SSR การันตีแล้วครับ ดึงเลยสีลุ้งแบบนี้แหละที่อยากเห็น ฟาดไปครับ โอ้โหไม่ชนะนะแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเรามีลุ้นแล้วครับ1ตัวนะรอบนี้มา โอเคตัวเดียวจริงๆด้วย ก็ไม่ได้นับนะว่าตัวที่เท่าไหร่ครับ น่าจะตัวที่กลางๆอ่ะ กลางๆไปๆหน่อยอุ้ย ผมคิดว่าน่าจะตัวที่7นะ7หรือ8มา อาเธอร์ครับตัวที่3จูโด4โอเคครับบันนะ5ต่อไป ยัง จูโด ต่อไป7โอเคยังไม่ใช่ครับ น่าจะตัวต่อไปนะ โอเคทำใจให้พร้อมเตรียมรับแรงกระแทกโกเทอร์เขียวมา โกเทอร์
もう休んでいいんだ。
โอเค แตกครับ
うん。
เรียบร้อยนะโอ้โหคิงเขียวครับไปเลย ตัวแรกมาก็หลุดเลทแล้วครับโอ้โห เอาจริงนึกว่ามันจะเป็นลางดีนะไม่เป็นไรครั้งแรกครับมาต่อเลยครับฮึบ แต่อย่างน้อยก็สีเขียวมานะเฮ้ยผมลืม <laughs> ไปใส่เพลงอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูว่ากระเด็นหรือเปล่าโอเครับได้มีลุ้น ทะลวงได้ไหมโอ้โหเร่งดีแบบนี้ ไม่รอดจ้าเรียบร้อย โอ้โหทองอลามครับ ไปเลยครับ <laughs> ดูสีทองเยอะมากครับรอบนี้6ตัวเลยนะ ก็เดี๋ยวผมไปเปิด BGM ก่อนแล้วกันครับแป๊บนึงนะโอเคครับเสียงก็กลับมาแล้วนะ ก็มาต่อกันเลยครับมาครั้งที่3 3 2 1ไปครับโกเทอร์เขียวกับเคียวนะครับมาทีตัวไหนก็ได้2ตัวนี้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ความเกลือมันไม่มีอยู่จริงครับ สีทองว่ะ ฟาดไปทะลวงโอเค ไปเลยครับ ทองเท่าไหร่อ่ะทอง5ตัวนะมา ต่อเลยฮึบ ตาไม่ชินถือกิ่งไม้หมูหอกไม่มา คอมโบครบเสร็จนี่มัน มาทีมาทีมาที สีทองครับ เอาจริงเพิ่งต้นคลิปนะ อย่าเพิ่งหมดแรงอย่าเพิ่งหมดแรง โอ้เอาใจช่วยกันก่อนครับมา โอ้โหเดี๋ยว ตัวละครสีแดงมันเยอะจะจัดนะดูเป็นโซนเลยก็ต่อเลยครับ3 2 1ไป ท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่สดใสเลย โอเคเรียบร้อย ครั้งที่6ครับรอบนี้ท้องฟ้าสดใสแล้วขอเห็นสีลุ้ง เป็นบุญตา สีฟ้าว่ะ ทะลวงไหมทะลวงไหม โอเคเรียบร้อยครับแบบนี้ ไม่รอด โอ้โหอันนี้เกลือจัดครับโอ้โห สุดยอดครับดู <laughs> เงินล้วนนะบอกเลยว่าอันนี้โคตรยากครับเกิดยากมากๆนะแบบนี้ ก็มาเลยครับ จะเรียกว่าดวงดีหรือดวงซวยดีก็ไม่รู้ไอ้ฝนตกโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอเคโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อกี้คือเปิดล้างซวยนะมา รอบนี้แหละรอบนี้แหละ ดึงเลยสีลุงด้วย ขอสัก2ตัวได้ไหมเนี่ย ทะลวงโอเค perfect ครับรอบนี้บอกเลย perfect มาก perfect มากๆลุงแอบด้วย มาดูกันว่าอยู่อันไหนนะ โอเคเฮนดริกเซน มา ยังไม่ใช่สเลเดอร์ มา โอเคอันนี้ก็ไม่ใช่ครับจูโดนะ ต่อเลยฮึบ โอ้โหเดี๋ยว double จูโด มา ลุกไหมโอเคเดี๋ยว <laughs> นี่มันเกมจับคู่หรือเปล่าเนี่ย เฮนดริกเซน2จูโด2เดี๋ยวสเลเดอร์ด้วย มันจับคู่ชัดๆมา จูโด3นะครับจูโดเรา เฮ้ยมาแล้วโกเทอร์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 เฮ้ยโอเค เรียบร้อยโกเทอร์ครับสุดยอด มีอีกตัวไหมโอเค โกเทอร์เขียวเกตโตเย้ บอกเลยตัวนี้คือผมอยากได้ที่สุดเลยนะโกเทอร์เขียวเนี่ย คือถ้ามันโกงโคตรๆครับตัวนี้ผมบอกเลยนะ ตัวแรกของเราที่ไม่หลุด rate นะครับเป็นโกเทอร์เขียวตามที่อยากได้เลยนะ โอเค <laughs> ก็ขอแชะสักหน่อยนะมาต่อเลยครับฮึบ โอ้ยเดี๋ยววะสองตัวติดสองตัวติดโกเทอร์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 เอาจริงนะขอให้มันแบบตันไปสักตัวครับคือ มากระจายเนี่ยไม่อยากได้นะผมอยากได้เป็นแบบมาตัวซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆให้มันตันไปเลยครับ เพราะว่าเอาจริงคือ <laughs> ผมน่าจะเปย์ชุดทุกตัวไม่ไหวนะรอบนี้ ฟาดไปครับมาทะลวงด้วย เอาจริงมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ขอสองตัวสองตัวโอเคตัวเดียวครับ1 2 3 4 5นะตัวที่5ไม่แน่นะมันอาจจะมีซ่อนหาอยู่ครับ มาดูว่าเราจะหาเจอไหม โอเคไม่ใช่สเลเดอร์ว่ะ ตัวที่3นี่ก็ไม่ใช่ครับ ตัวที่4โอเคฮิวโก้นะตัวต่อไปครับตอนนี้อีกตัวที่อยากได้นะคือเคียวครับเคียวมาให้หน่อย มาให้หน่อยเคียว เดี๋ยว โอ้โหบันเขียวครับ เอาจริงบันเขียวนี่หนักนะ <laughs> เป็นบันที่หนักที่สุดแล้วครับบันเขียวเนี่ยเป็นตัว SSR ตัวแรกที่ผมปั้นด้วยนะ <laughs> เอาจริง ก็มาต่อเลยครับมาฮึบ ต้องบอกว่าวันนี้เราได้ตัวละครเขียวหมดเลยนะ ตัวแรกเป็นคิงเขียวตัวที่2เป็นโกเทอร์เขียวนะครับแล้วก็ตัวที่3เป็นบันนะ โอ้อันนี้กระเด็นครับไปเลยจ้าก็ครั้งต่อไปนะครับจะเป็นครั้งการันตีแล้วนะมา รู้สึกว่ามันไม่ได้การันตีตรงนี้นะมันจะการันตีตอนจบนะครับเราต้องไปกดเองอีกทีนะ แต่ว่าถ้ามันออกตรงนี้ด้วยเนี่ยคือโคตรดีครับโอ้โหเรียบร้อย มันไม่ออก โอเคครับตรงนี้เรามีลุ้น มาดูกันว่าได้ตัวอะไรครับดูรางวัล ขอเถอะตัวใน colabo นะใหญ่รุนเลดฮึบ โอเคซาลาทราสครับ โอ้โห มาทำไมตอนนี้นะ <laughs> ตอนนั้นไม่มามาตอนนี้มา ออกจังฟ้าสดใส อันนี้เป็นท่าที่กากที่สุดเลยนะ แต่รับได้ครับเฮ้ย combo กับฮอกจังได้นี่มีลุ้นอยู่นะ3 2 1ฟาดไป ก็3 2 1มา ตอนนี้เปิดไป10ทีนะครับ ได้ตัวละคร SSR ไม่รวมการันตีนะ มาเท่าไหร่วะ3ตัวมั้ง ใช่3ตัวนะเดี๋ยวแล้วซาทาก็เขียวนี่หว่าเมื่อกี้ เฮ้ยเอาจริงวันนี้มันวันสีเขียวแล้วเนี่ย เฮ้ยโอเคมาแล้ว โอ้มาแล้วครับมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ทะลวงไปเลยโอเค ได้โปรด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  หลุด rate เยอะไปแล้วนะอย่าหลุด rate อย่าหลุด rate โอเคตัวที่2ครับตัวที่2มาเราก็กดไปแบบชิวๆครับ เคียว เคียวหรือโกเทอร์เคียว เฮ้ยโอเค โอเคครับอย่างน้อยก็เป็นตัว colabo นะโอเมก้าลูเกาครับตัวแรก ก็ไปเลยจ้าตัวที่เหลือนี่ไม่ได้แน่นอนนะเดี๋ยว เอาจริง <laughs> วันนี้ผมเป็น เอาจริงวันนี้เขียวมากวะ <laughs> คือ SSR เขียว5ตัวแล้วครับ5ตัวติดนะก็ต่อเลยครับมา โอ้โหลุงเอ้ยตาชิง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เรียบร้อย <laughs> แบบนี้ไม่ต้องลุ้นครับตั๋วหมดแล้วครับโอเคต่อไปเข้าเนื้อแล้วครับ
私のか
นี่ได้มาแล้วนะโอเมก้าลูเกา
どうですか？この姿、素敵でしょ？
เอาจริงอาเทนาเสียงน่ารักจังเลย
よく喧嘩する。
いいものを見つけたな。
私のかっこいい姿、
เอาเป็นไมค์แล้วกันครับ
よーく見ときなさい。
มา เอาจริงท่าไมค์มันเท่มากเลยนะท่าที่แบบเตรียมต่อสู้นะโอ้โหจริงผมโคตรชอบก็เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเหลืออีก6ครั้งนะครับก็ไปเลย180เพชร ผ่านไปเลย ฮอกจังโอ้โห สีลุงไหมโอเคสีฟ้าครับไม่เป็นไร ไม่รอดครับแบบนี้ไปเลยจ้า ไปเลยครับไม่รอดูจนจบแล้ว เดี๋ยว ฮอกจังจะมาทุกรอบไม่ได้ ไม่ต้องมา ขอเป็นอันอื่นได้ไหมอะฝนดาวตกอะไรแบบเนี้ย เหลืออีก2ครั้งครับมา เดี๋ยว โอ้โหเอาจริงจะให้ผมพูดเดี่ยว <laughs> พูดเดี่ยวทุกรอบไม่ได้นะ ครบการันตีแน่นอนครับต่อไปเป็นครั้งสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เอาใจช่วยผมด้วยทุกคนเพิ่งได้มาแค่2ตัวมา โอเคไปมาแล้วโอเครอบสุดท้ายมาโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก ขออย่าเป็นอลิซาเบธกับดันพอนะ colabo ด้วยได้โปรด คือฮอกจังมานี่คือแบบโอ้โหแล้วมาช็อตนี้นี่คือมันเสียวครับ มา ดึงไป สีทองไม่กลัวเรามีฝนดาวตก ทะลวงไหมครับป่าก็ไม่ได้เห็นนะวันนี้ กี่ตัวโอ้โหตัวเดียวอะตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่10นะตัวที่10โอเค อลิซาเบธมาแล้วครับฮอกจังทำหน้าที่ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสอยู่ครับ ตัวที่2ตัวที่3โอเค double ฮิวโก้ มาเบิ้ลๆก็ดี ตัวที่4 ตัวที่ 5 เดี๋ยว <laughs> double อาริโอนี่ ตัวที่ 6อันนี้ไม่เบิ้ลแล้วครับ คุสตามนะต่อไปตัวที่ 7 โอเคกอกิอุสตัวที่ 8 ต่อไปเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> คืออะไรอ่ะตัว R มันมาเบิ้ลติดกัน2ตัวทุกตัวเลยนะต่อไปตัวที่ 9 ครับมา เฮ้ยถึงแล้วเหรอตัวอะไรโอ
バイバイ。
เคครับอันนี้ผมฟินนะโอเคมากๆโกเทอร์เขียว เรียบร้อยโกเทอร์เขียวตัวที่ 2 เกตโตครับ นี่ครับพอเราถึง600แต้มนะเราก็สามารถเลือกได้1ตัวแล้วครับ แน่นอนว่าตัวละครที่ผมเลือกนะจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมจะเอาไปเล่นกับน้องเมลัสคิวล่าลูกรักของผมนะเพราะฉะนั้นตัวที่ผมเลือกวันนี้ก็คือคุซานางิเคียวครับไปเลยจ้า ไม่ต้องลุ้นนะอันนี้ดีมากๆครับ <laughs> บอกเลย ก็เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้นะครับคุซานางิเคียวโอเมก้าลูเกาซาราทาสโกเทอร์ฮาโลวีนเขียวเกตโตเย้แต่เอาจริงคือ ถ้าพูดตรงๆนะมันหลุด rate เยอะมากครับถ้ามันไม่หลุด rate อ่ะมันจะดีกว่านี้นะซึ่งนอกจาก4ตัวนี้นะครับที่ได้มาเนี่ยผมก็ได้เป็น <laughs> บันเขียวนะไหนว่าบันเขียวผม บันเขียวตัวแรกที่ผมปั้นนะนี่ตัวนี้ครับ โอ้โหยังไม่ได้อัพเพิ่มเลยนะดู ulti ขั้น1เลยครับแล้วก็อีก1ตัวเนี่ยจะเป็น King เขียวนะซึ่ง King เขียวมันล้นไปแล้วครับก็มาดูหน่อยแล้วกันคุซานางิเคียว บอกเลยเดี๋ยวจะได้เล่น PVP combo จุดไฟกับน้องเมลัสคิวล่าอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้ มีชุดไหนเท่ๆบ้างวะเฮ้ยเอาจริง <laughs> ชุดธรรมดาดูเท่สุดแล้วครับ อันนี้ชุดชนเผ่าเหรอส่วนหัวเขาจะมีแค่4ชิ้นนะ โอ้โห หมวกอันนี้ <laughs> น่าจะดูดีสุดนะครับ ตัวต่อมานะครับโอเมก้าลูเกานะมาดูชุดหน่อยแล้วกัน เอาจริง <laughs> ไม่ชอบที่มันเป็นตาข่ายแบบนี้เลยอะผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครผู้ชายเท่าไหร่ โหอันนี้เท่ครับอันนี้โคตรเท่ เฮ้ยชุดสูทก็ดีว่ะ ถุงมือนี่ไม่ดูแล้วกันนะเพราะว่าถุงมือมันดูไม่มีอะไรครับ ไหนดูดิแว่นดำ เอ้เหมือนจะได้อยู่นะแต่แบบไม่ชอบตรง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรหนวดจิ๋มแล้วเนี่ยไม่ชอบตรงหนวดตรงนี้นะครับเอาจริงมันดูแบบแปลกนะ ต้องเป็นหน้าแบบอย่างเงี้ยครับอันนี้พอได้อยู่ก็ซาราทานี่ ผมไม่ดูแล้วกันมาดูโกเทอร์เขียวดีกว่าครับโอ้โหดูชุดธีมฮาโลวีนนะครับเอาจริงคือ <laughs> ฟินมากครับฟินกว่าได้ตัว colabo ก็โกเทอร์เขียวนี่แหละแต่อนาคตนี้ไม่รู้นะว่ามันจะหาได้จากไหนหรือเปล่านะครับก็สำหรับชุดโกเทอร์นะโอ้โหดูมันมีชุดอีเวนต์พิเศษด้วยอะ โอเคมันน่าจะหาได้จากกิจกรรมนะครับตรงนี้ สบายแล้วของโกเทอร์ได้จากกิจกรรมหมดเลยครับ พอโกเทอร์เราไม่ต้องใช้อุ้ยน้องแมวน่ารักโคตร ดูอีกรอบดูอีกรอบ นี่ครับ ยิงน้องแมวนะส่วนยันล่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมไม่เคยดูโคตรตลกเลยอ่ะยิงยัน นี่คืออะไรอ่ะอ๋อค่าสนิทสนมอัศวินนะครับ เฮ้ยเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ ก็นี่ครับหมวกแมวนะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นหมวกกองกอยครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้ก็เอาเป็นออเดิร์ฟไปก่อนละกันเพราะว่า colabo นี้นะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมกลับมาเปิดต่ออย่างแน่นอนนะและตอนนี้ผมก็ได้ตัวไปทำทีมทำคลิป pvp ให้เพื่อนๆดูกันด้วยครับวันนี้เนี่ยได้มาถึง3ตัวเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับหรือว่าอยากจะมาช่วยสนับสนุนผมเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับเข้ามาดูคลิปผมแล้วก็กดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมก็สามารถช่วยสนับสนุนผมได้แล้วนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะช่วยมากกว่านั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถสมัครมาเป็นสมาชิก YouTube Membership ของช่อง DaNe Channel ช่องผมนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่ช่วยสนับสนุนผมได้มากเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผู้สนับสนุน YouTube ช่อง DaNe Channel คุณ Top Secret Gamer และผู้สนับสนุนคนอื่นๆด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอให้เฮงเฮงเฮงทุกคนนะครับ